กระจกตาคืออะไร กระจกตาคือส่วนที่อยู่ด้านหน้าสุดที่มันใสๆ กระจกตาจริงๆเรามี ห้า ชั้น แต่เราสามารถที่จะแบ่งว่ารวมๆกันเป็น สาม ชั้น ชั้นบน ชั้นกลางที่หนาๆหน่อย และก็ชั้นในที่เป็นเซลล์ชั้นเดียว หน้าที่ของกระจกตาคือเป็นการหักเหแสง เพื่อที่จะทำให้แสงจากที่ไกลๆที่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ มารวมกันตกอยู่ที่จอรับภาพ จะได้มองเห็นได้ดีขึ้น เราปลูกถ่ายกระจกตาเพราะกระจกตาไม่ดี แปลว่าความใสของกระจกตาที่ควรจะต้องมีเนี่ย เนื่องจากเซลล์ชั้นในทำหน้าที่ในการดูดน้ำ ทำให้กระจกตาใสแจ๋วเลยเนี่ย มันทำหน้าที่เสียไป หรือกระจกตาฝ้า เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความฝ้าออกมา เพื่อทำให้กระจกตาใส การปลูกถ่ายกระจกตาแบ่งง่ายๆเป็น สอง วิธี ถ้ามันขุ่นทุกชั้น หรือการทำงานไม่ดี เราก็เอาออกทั้งยวง แล้วก็เอากระจกตา ที่มีความหนาแบบเดียวกัน แล้วก็มีทุกชั้นใส่เข้าไปแทนที่ เป็นการปลูกถ่ายทุกชั้น ในกรณีที่กระจกตาบางส่วนที่เสียไป เราก็ปลูกถ่ายเฉพาะบางชั้น คำแนะนำสำหรับผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายกระจกตา ผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายกระจกตาควรที่จะมีการตรวจติดตามอย่างต่อเนื่องกับจักษุแพทย์นะคะ รวมทั้งเฝ้าระวังอาการที่ผิดปกติไป เช่นเคืองตามาก ตามัวกว่าปกติ หรือว่าตาแดง ก็ต้องรีบมาหาจักษุแพทย์ ให้การดูแล แล้วก็มีการใช้ยาอย่างถูกต้องค่ะ ในการที่ดูแลสภาพตาคิดว่าทุกคนควรจะดูแลไม่ว่าตั้งแต่เล็กนะคะ อายุกลางๆ หรือว่าอายุมากขึ้น คนที่ควรจะมาพบจักษุแพทย์แน่ๆ ในการที่จะดูแลคือตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ขึ้นไป เพื่อว่าจะเป็นการคัดกรองสุขภาพตา ต้อหิน กระจกตาเสื่อม หรือโรคของจอตา ในวัยทำงานก็จะทราบตัวเองอยู่แล้วว่าตาทำไมทำงานได้น้อยลง หรือว่ามีความล้ามากขึ้น การรักษาเบื้องต้นของตัวเองไม่ดีขึ้น ก็มาพบจักษุแพทย์ค่ะ